สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักร้อยสูตรที่ห้านะครับผมเป็นสูตรที่ห้านะครับผมแนวทางย้อนหลังสิบสองงวดนะครับผมดูไปพร้อมกันใช้หลักแสนนะครับผมหน่วยล่างหน่วยครั้งที่สี่หลักแสนหน่วยล่างหน่วยครั้งที่สี่นะครับอันนี้คือสูตรสิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับผมเก้าหนึ่งเป็นสิบบวกแปด สิบแปดได้แปดเป็นเลขดับบวกสาม เก้าห้าหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับหนึ่งกุมภา สาม ห้าเป็นแปดเอาแปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับบวกสาม ศูนย์ เจ็ดหลักร้อยเป็นเลขสามนะครับเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มานะครับสิบหกกุมภาเก้าหนึ่งเป็นสิบบวกเจ็ด สิบเจ็ดในเจ็ดเป็นเลขดับบวกหก ศูนย์ สามหลักร้อยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาหนึ่งมีนาครับผมสี่ เก้า สิบสามเอาสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับบวกห้า สาม แปดหลักร้อยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาสิบหกมีนาแปด สาม สิบเอ็ดเอาหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกสี่ สอง สองหลักร้อยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับผม วันที่หนึ่งเมษาแปด เก้า สิบเจ็ดเอาเจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามได้สามเป็นเลขดับบวกสอง เจ็ด ศูนย์หลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาสิบหกเมษาสี่ ห้าเป็นเก้าเอาเก้าบวกเจ็ดนะครับผมเท่ากับสิบหกได้หกเป็นเลขดับบวกเจ็ด แปด เจ็ดหลักร้อยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาสองพฤษภานะครับหนึ่ง หกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับออกสอง เจ็ด สองหลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับผม วันที่สิบหกพฤษภา ห้า แปด สิบสามเอาสามบวกเก้าเท่ากับสิบสองในสองเป็นเลขดับบวกห้า เจ็ด เก้าหลักร้อยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มาหนึ่งมิถุนาหกสี่เท่ากับสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับบวกเก้า เจ็ด สองหลักร้อยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับผมและก็วันที่สิบหกมิถุนาสอง ห้าเป็นเจ็ด บวกสามเท่ากับสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับผมออกแปด หก หนึ่งหลักร้อยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับผมและก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมหก เจ็ดเป็นสิบสามเอาสามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ